สวัสดีครับผมพ่อเรืองสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ โอ้มื้อนี้มาพ้อกันอยู่วัดอาจารย์ไข่ มาซอยไก่ซอยงานที่เราบ่ครับ
แม่นมาซอยงานเพิ่น
งวดว่าหันว่าสิไปเอาโค้งสุดท้าย บ่ได้ไปเป็นยังไงครับ เขาว่าเลขงวดวงหนึ่งเป็นยังไง
เขาเรียกกันลอกนะ
เขาเลขสูตร
เรียกสูตร
โอ้ยผมบ่ทันได้ไปจดเอาเลขสูตรมาให้ FC เบิ่งดิบาด เดี๋ยวมื้อรุ่นยังสิไปอยู่ดอกครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่
นี่
คือสิมาถามความฝันเบิ่งคือว่าได้ยินว่าฝันแล้วสินี่เป็นจังได
ฝันนะ ฝันแล้วทั้งฝันนะ
ฝันแล้ว ลองมาดูแนวทางความฝันบัดนี้ ที่เขาคือเก่าบ่แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ ตัวเลขความฝันนี่ไปเข้าตัวเลขที่บ่น่าจะเข้าเนาะ เข้าบ้านเลขที่แน่ไปยังสิไหมครับ เป็นตัวที่บ่ค่อยเด่นบันไดไหม ก็เลยบ่มีผู้จับ
มันบ่ทันได้ชัดเจนปานใดซุมื้อ
ช่วงหลังๆมานี่บ่ค่อยชัดเจนบ่คือช่วงแรกๆเนาะ คือแม่นปู่เพิ่นเมื่อยแล้วคือจังไดซั่นดิ
จักเพิ่นแล้ว เพิ่นบ่ถึงเวลาเพิ่นติ
<laughs> บ่ถึงเวลา บ้าสันดอกเฮ็ดศาลให้ปู่แล้วแล้วคือมิดแท้ปู่ก็ได้คือแม่นนอน
ขาขึ้นห้างเสยติ
พัก นั่ง <laughs> นอนกายขึ้นหางยิ้มปุยๆเบิ่งอยู่ <laughs> เอาเป็นจังไดบัดนี้เพราะเรื่องฝันตองวดช่วงนี้เป็นไดครับ
ฝันต่องวดกับฝัน ขึ้นเลขออกแล้วนะฝัน
ครับ
หลายมื้อแล้ว ฝันว่า ได้ไปเมืองนอก
ไปเมืองนอกอีกแล้ว
ไปประเทศนอกอีก
ชีวิตคนเมืองนอกก่อนหน้านี้ก็ไปเมืองนอกเดินสายไปเมืองนอกให้ว่าไปมาเกือบสุประเทศแล้ว
แม่น ไปเมืองนอกไปก็คือยังขึ้นไปเฮ็ดงานสูงๆพุ่นนี่
ครับ
คือยังเฮ็ดงานก่อสร้างเนี่ย เงินเดือน 20,000 ว่าซั่นให้ 20,000 ว่าซั่นเขาว่า
เขาบอกว่าเขาให้เงินเดือน 20,000 เด้อถ้าเฮ็ดงานสูงๆนี่
ให้เงินเดือน 20,000 ขี่รถ บัสเที่ยวว่าซั่น
เอาไปเมืองนอกจังไดคือสิขี่รถบัสเที่ยวบัด
เอาจากหม่องนอนกับหม่องทำงานนี่มันคนละหม่อง
โอ้ให้ขี่รถบัสเที่ยวไปทำงาน
เที่ยวไปทำงาน
ให้เงินเดือน 20,000 ไม่สิพ่อค่ารถบัสล่ะคันให้เงินเดือนหน่อยบัด
จักแล้วมื้อละ70 บาทว่าซั่น โซเฟอร์รถว่าบัตรสิลงยังหยอด70 บาทว่าซั่นหยอดเงินลงใส่อันเอียงนั่น เขาบ่ได้เก็บเงินคือบ้านเฮาเลย
หยอดเอา โอ้ค่ารถนี่จ่ายมื้อละ70 บาทเขาว่า
แม่น
บุ้ยมื้อละ70 บาท30มื้อ7 3 21 2,000 กว่าบาท เงินเดือน 20,000
20,000
ให้เงินเดือน 20,000 แต่ว่าต้องนั่งรถบัสไปทำงานเอาเอง จ่ายค่ารถมือละ70 บาทเด้อ ครับ
บัตรที่ลงยังหยอดเที่ยเดียวเขาบอก
บัตรสิลงจังค่อยหยอด บัตรสิลงจังค่อยหยอดเฮ้ยมันสิเป็นล่างซะบ่ครับ70
จักแล้วก็สิบ่ไปจังซั่นมันก็ว่าจังซั่น
แต่ว่าขึ้นไปเฮ็ดงานสูงๆนี่ให้เงินเดือน 20,000 เฮ้ย20สิบ่เป็นบนบ่ซั่นครับ
20,000 ย่านอยู่นั่นแหล้วให้มันอยู่ชั้นสูงพุ่นเนาะ
โอ้เขาก็เว้าให้เป็นปริศนาจักหน่อยอยู่ดิครับฟังจากความฝัน
แม่น จังว่าเขาถามไปอีกว่า สิเอาเงินไปเฮ็ดหยังว่าซั่น สิเอาไปซื้อรถว่าซั่น
มาเฮ็ดงานนี่สิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเงินไปซื้อรถ
ครับ
รถแพงปานใดว่า290,000ว่าซั่นเนาะบอกเขา
โอ
ค่ารถ 290,000
้ ผู้ถามนี่เป็นผู้ใดครับ
หึ
แอดรถบ่ถามฮึ คนรถบ่ฮึคนไปฮึนายจ้าง
บ่แม่น
นายจ้าง
ซุมนายจ้างซุมหัวหน้างาน้
โอ นายจ้างถาม ว่าสิเอาเงินไปเฮ็ดหยังเฮ็ดงานนี่ว่าติ สิเอาเงินไปซื้อรถ
ซื้อรถว่าซั่น
ซื้อหยังหลายคันแต่อยู่เฮียนกับจักว่าจะคันแล้ว
ก็จังว่าบ่อันจักจังไดก็อยากได้รถหยังอีกวุในฝัน
<laughs> โอ้สิเอาไปซื้อรถดีครับ ราคารถนั่น290,000
290,000ว่าซั่น เอ้ยมานอนคิดนี่เอ๊ะเลขมันสิเป็นเลขอยู่บ่
ครับโอ้
เลขหยังน้อนี่ว่าซั่นเนาะ
ครับ หลังจากตื่นแล้วบ่ครับมานอนคิด
แม่น เลขก็นั่นน่ะได้เท่านั้นน่ะ
เงินเดือนที่เขาให้คือ 20,000
20,000 เงินเดือนที่เขาให้
ครับ แล้วเขาบอกนำว่า นั่งรถบัสไปทำงานเอง
แม่น
แต่ว่า คนรถบัสหั่นบอกว่าบัตรสิลงจังค่อยจ่ายเด้อ
บัตรที่ลงจังจ่าย70 บาทว่าซั่น
70 บาทครับค่ารถบัสให้ว่า70 บาทอีกไปกลับ เรียบร้อย บัตรสิลง ครับแต่ว่า
บัตร ลงจังจ่าย
ครับ โอ้เบาบอกเป็นในๆอยู่ดิครับ ตัวเลขกับเบิ่งแล้วมีบ่หลายตัวดิครับพ่อเรือง
นั่นแหละมีเท่านี้
เนี่ย ไปทำงานเมืองนอกครับให้เงินเดือน 20,000 แต่ว่าบ่ฮู้ว่า 20,000 หยังคือกันเนาะเมืองนอก เงินเดือน 20,000 แต่ว่าให้ไปเฮ็ดงานสูงๆอยู่เทิงสันเทิงบุละ
เฮ็ดงานพุ่นแล้ว ชั้น10พุ่น
โอ้ย คล้ายๆกับจะบอกเป็นในๆนะครับ 20,000 นี่ แต่ว่าเลขศูนย์คือหลายโตเนี่ย
<laughs> ย่านเป่าศูนย์อยู่กับพ้อง
ฮะ อู้ยออกมา00นี่เฮ้ยแต่ว่ามันเคยออก00เทื่อนึงอยู่ดิครับงวดนั่นออก
เคยออก
ว่ามัน500บ่เนาะผมจำได้ตอนนั้นผมเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี
แม่น 500แต่100ยังไงเคยออกอ่ะ
100ก็เคยออก500ก็เคยออก
นั่น
นะครับบัดนี้ค่ารถที่นั่งรถไปทำงาน70 บาทบาทนี้สิเอาเงินไปซื้อรถราคารถ200,000กับ ถ้าจับออกมาแล้วก็น่าจะได้ประมาณนี้แม่นบ่ครับ
00
00 20 29 70แล้วก็90เป็นเลขหาคู่
คู่หาหาง
มาแต่ว่าเลขติดศูนย์นี่ก็มักนำอยู่ครับ เลขติดศูนย์ ใครว่ามีโอกาสโดยงวดนี้ใครมาที่บาทนี่งวดนี้ <laughs> อาจารย์ใครว่าใครน่ะสิมางวดนี้ว่าซั่น
มาอยู่แล้วล่ะศูนย์
ครับแต่ว่าพอเรื่องความฝันก็มาสอดคล้องกันอยู่ที่เพราะว่าศูนย์หลายมากๆเลย เอาจังไดก็ ลองพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเดี๋ยวในส่วนของเลขสูตรของพ่อเรื่องเนาะเดี๋ยวผมจะตามไปเอาอยู่บ้านอยู่ครับ ในส่วนเลขสูตรนะ อันนี้เลขฝันเอาเลขฝันให้ FC เพิ่นเบิ่งซะก่อน
ไม่ควร
ครับ เลขสูตรงวดที่ผ่านมานี่เข้าบนหรือเข้าล่าง
เขาบน25 252
เข้าบน2552ให้ว่าเลขสูตรนี่น้อยน้อยมากๆที่จะหลุด
เนี่ย
นะครับตั้งแต่เอา แนวทางเลขสูตรลงนี่
เขาหมด11ว่างหัน41ก็เขา
411กับเข้า11
11
งวด11กับเข้า
งวดอัน7117ว่างหันก็เขาอีก
งวด17กับเข้า
เขา
เลขสูตรแต่ว่าก็มีหลายหางอยู่ดอก
24พุ่นเนี่ย
ครับ24หาง นะครับแต่ว่าของพ่อเรื่องนี่24หางนี่ ก็จะมีตัวเน้นตัวตัดให้อยู่คือกัน นะครับในส่วนของเลขสูตร เอาจังใดก็คลิปนี้เอาเลขฝันไปพิจารณาซะก่อนนะครับพ่อเรื่องเนาะให้ FC เพิ่นพิจารณา
นี่ก็เขา ตัวเน้นมัน4ตัวสิบ่พลาด
ตัวเด่น4ตัวครับ
บ่เคยพลาดจักเที่ยเข้ามาแล้ววันนี้มันมี3มี8มี9มี0
มี3มี8มี9มี0นั่นคือตัวเด่นมัน
ตัวเน้นมัน
ครับ
บ่เคยหลุดจักเที่ย
ครับ สูตรเน้นบนพร้อมเนาะ
ภายใน4ตัว งาน
ครับสูตรเน้นบนพร้อมนะครับแต่ว่าบางเทื่อก็ออกกลับบางเทื่อก็ออกตรง นะครับแต่ว่ามัน ก็ดีอยู่ครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเลขทั้งหมด100ตัวนี่มีเฮาตัดให้เหลือแค่24ตัวนี่ แม่นบ่
แม่น
เหลือแค่ 24 ตัว
ตัวเด่นก็สี่ตัวหนึ่ง
ครับ ตัวเด่นก็มีสี่ตัว เอาจังใดก็รอชมรอพิจารณาให้คลิปเลขสูตรพ่อเรืองนะครับ คลิปต่อไปอาจจะเป็นมื้ออื่นครับ ผมอาจจะเข้าไปตามอยู่ครับ มื้อนี้ก็เอาเลขฝันให้เอฟซีเพิ่นพิจารณาก่อนครับผม เอาจังใดก็ขอบคุณพ่อเรืองหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ครับ